สบายดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน นี่มาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวโมคือเก่าคือเดิมอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้ไปหางัวกับน้องนิวยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย กำลังไปหาเลาะหางัวยามแลงๆ งัวบ่าวโมยังอยู่ซ่าบ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย อากาศครึ้ม แต่ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ครึ้มแม่เบิ่ง สิคือฝนสิตกมื้อนี้ น้องนิวเพิ่นกำลังย่างไปหางัว งัวบ่าวโมบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เห็นแต่งัวน้องนิว ยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย พาชมท่งไฮ่ท่งนายามแลงๆ หางัว
สบายดีป้าลุง
น้องนิวเพิ่นได้กินข้าวจี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้ายาก ข้าวจี่เต็มปากเพิ่น เอานี่งัวอ้ายบ่เห็นผู้ย่างเป็นน้องเต้พุ้น
เห็นแต่งัวเฮา
เห็นแต่งัวน้องนิวพี่น้องเอ้ย งัวบ่าวโมบ่เห็นบาดเนี่ย เอ้า เสร็จคักพี่น้องเอ้ย งัวบ่าวโมบ่เห็น หาทางใดเด้บาดนี้
น้องเต้เอาไหม
น้องเต้เนาะ งัวจนตื่นเลยมันแล่น เป็นงัวป่าพี่น้องเอ้ยนี่ งัวป่าซุมนี้ พู้นแหละ งัวบ่าวโม สงสัยสิอยู่หนองแต้ ย่างไปเลยพี่น้องเอ้ย งัวเห็นอยู่ เห็นแต่งัวเขาป้ากับงัวน้องนิวพี่น้องเอ้ย ทางนั้นสิเป็นหนทาง มาถึงก็ยังบ่เห็นงัวอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิไปทางใดเด้อบาดพี่น้องเอ้ย งัวโมเสียพี่น้องเอ้ย งัวไผของแม่ แม่ตัวเดียวนี่ จับไว้น้องนิว เมือ จับไว้งัวนี่
งัวไผ
จับ
งัวแม่มัน
ย่างไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮอดบ่อนงัวอยู่ งัวบ่าวโมคืออยู่ไกลครับ ปุ๊ แนมจนบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ไกลขนาด ก็สิย่างฮอด นี่คือบ่เมือค่ำแล้วกะ ย่างจนเมื่อยหนึ่ง โต ยังพากันลงมาเสย พากันย่างเสยพี่น้องเอ้ย งัวกะ ตอนนี้น้องนิวได้ข้าวจี่ กำลังสิกินข้าวจี่พี่น้องเอ้ย ข้าวจี่ก็จะใกล้ละลาย น้องนิวได้เก็บข้าวจี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวจี่ซื้อนำเขาเจ้าพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังสิกิน
แค่นี้
มางัว ซื้อข้าวจี่มากินนำพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า หักคนละครึ่ง ก้อนเดียวพี่น้องเอ้ย หักเอาคนละครึ่งเอา
ได้หรือเปล่า
โหเลย ไปพี่ เออ ไม่ใส่บ่โลด ใส่ตะกร้างมานำ นี่เพิ่นลีดพู้นแหละ บ่ได้เอ้ย พี่น้องเอ้ย งัวก็ยังอยู่ไกลแท้ ปุ๊ ปุ๊ เห็นแต่ขมิ้มน้อยเดียว เอาคนละครึ่งเลย ข้าวจี่อันเดียวพี่น้องเอ้ย ต้องเอาคนละครึ่ง แหกครึ่งเลย หักครึ่ง หักครึ่ง เออ วางกันแล้ว วางกันแล้ว อีกหักขวดแล้วนะ เออ เอาพี่ กินคนละอันพี่น้องเอ้ย ไปย่างหาต่อ หางัวต่อดีกว่า อื้อหือ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง วันนี้ผมกัดใส่คำใหญ่ๆ ไปเลย ผักขะแยงพี่น้องเอ้ย งามอีหลี น้องนิวเพิ่นย่างก่อน ฮอดงัวพี่น้องเอ้ย ย่างมาใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิฮอดงัวกะ หนึ่ง เห็นงัว อุ้ย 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 เมือแม่ เบิ่ง ทางไล่งัวพี่น้องเอ้ย เห็นแล้ว ไล่งัวเมือผูกว่านี่กะ พี่ พี่ ย่างลงพี่ อุ้ย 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 แล่น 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 เฮ้ย ไล่งัวแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็บ่แล่น แล่นนี่ไวแม่ ได้ เบิ่ง ไปบอกกูเมือ นั่น นั่น นี่แหละเวลาตัวนี้มันสิ งัวแล่นเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งให้แล่น แล่นคักงัวกะ บ่ได้บอกให้แล่น งัวตัวแล่นซ่า อ้วนโพด งัวตัวเดียวแหละ มันหักอ้วน งัววันได้ใช่สองตัว ตัวเดียว เอ้า งัวเสียตัวหนึ่ง งัวเสียตัวหนึ่ง ไล่มางัวเสียตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย งัวเถิก จักไปทางไหนได้บาดนี้เด้ เออ พวก บ่เถิง งัวกั้น ปะ ปามันโลด โอ้ งัวตัวหนึ่งยังอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย ไล่งัวมาบ่เบิด
มันคืองัวแม่
มันจะอำเต็กงัวแม่เจ้าพี่น้องเอ้ย งัวเถิก อ้าว คือเป็นน้ำมาแท้เนาะ คือเป็นขี้ตมวะ เฮ้ย เว้ยนะนิว บู บู นี่นะ เรื่องไรปลาลูก มันเป็นบ้าอย่างนั้น ปลาลูก ค่ำแล้ว ตะเว็นก็สิตกไป อกหักดังเป้า แม่มามันติดงัวแม่เขาเจ้า สงสัยคือสิบ่มาแล้วแหละ ดะ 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 อ้าว งัวชนงัวเขาเจ้า ตาย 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 ดะ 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 ชนงัวเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย มาแล่นอีก แล่น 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 มันขับแล้ว โอ้ย บอกให้แล่นนะพี่น้องเอ้ย ใส่บอกแล่นกันแล้วแล่น งัวก็สุดยอด สั่งได้พี่น้องเอ้ย งัวก็ นิวเตะต่อลักควายพี่น้องเอ้ย หนาวอยู่บ่มื้อนี้น้องนิว บ่หนาวเท่าวานนี่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อากาศก็เริ่มบ่หนาวแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มื้อสิคือสงสัยคือสิเบิดลมเลยแหละ สองสามมื้อมานี่ ปุ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยความหนาวน่ะ เอาซิโน่ไป พอสูงเนาะ อยากเฮ็ดอยู่ คร้านปล่อย คร้านมาคู่กว่ายามน่ะ โอ้ ลักแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ อุ้ย ลัก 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 ไหลมาก็ดูนี่เนาะ ไหลมาเลย เฮ้ย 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 อุ้ย ย่างขึ้นเมื่อยจังเลย ผู้ที่ฮอดงัว เพิ่นกำลังผูกงัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ งัวน้องนิวมีสองโต เออ โอเค โลลักก็ได้กะ สิใหญ่เลยเนาะ เหิงเลย น้องนิวผูกงัวให้น้องเอ้ย โอ้ ดึงไปผูกก็ได้ ลัก เออ ลัก เออ มาเถอะ บ่าวโมเลย ดำคักขนาด ถ่ายเลยพี่น้อง มันก็สมมาพอควรเลยพี่น้อง บ่าวโมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวโมเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี สุขสุขคน